ดอกความห่วงใยปลอมปลอม อย่าเลยอย่าหาทางกล่อม
นะครับผม แล้วกับช่วงนี้ก็ให้พี่น้องได้ท่านกับหลานกันครับ
และในการเริ่มต้น ฤดูการผลิตใหม่ หากเกษตรกร ใช้ให้เหมาะสมกับตนเอง อันจะส่งผลให้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตต่อไป กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ ณ <coughs> ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพ งานวันนี้ ได้รับความร่วมมือและการสนับสนุนจากหน่วยงานในสังกัดกระทรวง
ไม่ว่าพี่น้องจะทำ เกษตร ในลักษณะไหน นะครับนะครับ ยุคปัจจุบัน กับยุคสมัยก่อนมันก็แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงมันถูก ถูกตัดตอน นะครับ นะครับ ลักษณะ
นะครับเป็นกรณีพิเศษนะครับเป็นความภาคภูมิใจนะครับเราต้องเก็บไว้นะครับได้ดูเก็บไว้เวลาเล็กตึ้งนะครับหลังจากนี้ที่บางทีเราอาจจะไม่ได้พบคนนึงย้ายไปอยู่จังหวัดโน้น ต่างๆตลอดถึงที่พี่น้อง ได้นำ ได้ปริมานะครับ ให้พี่น้องเห็นว่า กว่าจะมีอย่างนี้นะครับมันมันก็เป็นเป็นเรื่องเรานะครับเช่นว่าคน คิดจะเลี้ยง สัตว์น้ำนะครับก็ต้องคุยกับท่านประมง ก็มากับพวกเราด้วยนะครับแล้วก็ท่านก็มี อินทรีย์นะครับเพื่อลดสารตกค้างในดินนะครับก็สามารถ พูดคุยกับบุรุษ ที่สืบทอดเรื่องนี้มาให้พวกเราทีนี้เมื่อมาถึงขั้นเรานะครับเราทำอย่างไร มันเป็นอาชีพที่ถ้าทำได้ทำดีและมั่นคงนะครับเราก็ ควรจะภูมิใจนะครับที่ ทุกวัน มันก็มีออกมาเยอะนะครับเมื่อก่อนเราต้องมีสระน้ำต้องมีบ่อน้ำเมื่อมีแล้วใช้ต้นทุนที่สูงนะครับจริงๆบ้านเราเนี่ยผมมองโดยบริบท ของเอ่อ เรียกว่า ปลูกมังคุดอะไรพวกนี้ครับมันจะขึ้นหมดแล้วที่อย่างนี้แต่ว่าเราถามนะครับที่ เขาภูมิใจนะครับในอาชีพของเกษตรกรนะครับและเรานะครับจะมาช่วยกันเป็นกำลังนะครับ เป็นคน เริ่มต้นขึ้นมาก่อนนะครับคือภาษา ปราชญ์บอกว่า ญาติพี่น้องละแวกใกล้ก็ดีไกลก็ดีนะครับมาดูงานนะครับจะนำไปปลูกนะครับผมอันนี้ มาร่วมในวันนี้นะครับตลอดถึงต้อนรับคณะท่านประธานและคณะหน่วยงานต่างๆนะครับที่ลงมา ถึงพื้นที่ ว่า อยู่ง่ายๆสบายๆนะครับ ขอให้ภาพพอเพียงด้านนี้นะครับขอให้พี่น้องนะครับ
ปุ๋ยนะครับ นั่นจะเป็นทางพิษปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ก็พี่น้องภาคเกษตรเราสนใจเรื่องทำปุ๋ย จากหน้าก็จะ เป็นปีตีปลูกส้มจุกนะครับแต่วันนี้ก็ห่างง่ายไปนะครับตอนนี้เรามาฟื้นฟูเร็ว ตกช่วงสาวใดด้วยวันนี้ครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับพี่น้องไปได้เพื่อใครสนใจเหมาะสมอยู่พอเพียงตรงเรามาถึงกัน มักจะต้องตับกองอยู่เรื่อยจ่ายแรงงานบ่อยมันก็เลยบางคนอ่ะไม่มีเวลาทำไม่ได้นะครับทุกวันก็มีเราไม่เคยนั่นเลยเรื่องก็คุมก้นไปคุมถึงไงเลี้ยงตามก้น เลี้ยงลงกับปีกว่าตายเกียง นี่ เราก็สนใจไว้ การคิดนำยาอันนี้ก็สมเร็จจ่ายเองก่อนนะครับแต่ก็มีความจำคงมีความจำนานหน่วยงานนะครับเราเห็นมาแล้วนะครับไปอยู่ที่ต่างๆก็จะมีน้ำยาชนิดต่างๆไม่ว่ายาชาต้มน้ำยาลาถ้าองค์ความรู้หายนะครับจาก จากส่วนราชการมาส่วนหนึ่งจากยูทูบจาก จัดโลกวันโคน ปลูกเรียนว่าที่อาตนกับพอถึงนาแหลงเกิดความคิดเนาะเออ เรียนเหล็กนาแหลงโกนมันเองกับเอาหญ้าไปคลุมโกนทำว่าเราไปพบผู้รู้แล้ว เป็นครูรู้เป็นครูไว้แล้วก็เราไม่